ชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดวงชะตาของท่านในเดือนพฤษภาคม สองห้าหกแปด นะครับ เดือนที่ดาวตรีเทพดาวใหญ่ๆย้ายสามดวงด้วยกัน หนึ่งในนั้นคือดาวราหูย้ายในวันที่ห้าพฤษภาคม เวลา เก้าจุดสี่สี่ น สองคือดาวพฤหัสย้ายในวันที่สิบสามพฤษภาคม เวลา ยี่สิบสองจุดสามศูนย์ น และสุดท้ายคือดาวเสาร์ย้ายในวันที่สิบเก้าพฤษภาคม เวลาตีหนึ่งห้าสิบหกนาที นี่คือที่มาของดาวตรีเทพย้าย ในเดือนเดียวกันคือพฤษภาคม ก่อนที่ชาวลัคนาราศีตุลจะฟังคำพยากรณ์ตรงนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้ก่อนเลยเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระความรู้และความบันเทิงก่อนใครย้ำว่าก่อนใครจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในช่องทางของ Bright ที วี Bright Today แล้วก็โซเชียลมีเดียของซินแสหมิงในทุกช่องทางนะครับ ลัคนาราศีตุลคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนดาวศุกร์ของคุณนั้นโคจรเป็นมหาอุดมาตั้งพักหนึ่งแล้วแต่ไปเป็นมหาอุดในเรือนอาริก็เป็นอะไรที่ต้องแก้ปัญหาในเรื่องของงานเยอะหน่อยแต่ด้วยความที่มีฤทธิ์มีเดชมีความเก่งมีความเขาเรียกว่าเหมือนกับมีความชำนาญในสาขาอาชีพที่คุณทำอยู่คุณก็แก้ปัญหาได้อย่างดีแต่มันดันหามีดาวเสาร์เข้ามาสมทบด้วยนะครับเสาร์มันย้ายสิบเก้าพฤษภาคมแต่ดาวเสาร์เพิ่งย้ายยังไม่ได้ส่งผลอะไรมากแต่ความโดยรวมๆแล้วก็สรุปคือให้ระวังปัญหาเดือดร้อนจากเรื่องของบริวาร นะ ระวังบริวารทำให้ยุ่งยากใจ แล้วก็วันที่หนึ่งถึงวันที่ห้าบริวารนำเรื่องยุ่งๆมาให้ นะครับจะไหว้วานใครใช้ใครดูให้ดีดูให้รอบคอบนะสิบ วันที่หกถึงสิบความรักแฮปปี้สดใสขึ้นมีโอกาสจะได้พบกับรักแต่มันเป็นอะไรแบบออกไปในแนวชู้สาวนะดูให้ดีก็แล้วกันแล้วก็สิบเอ็ดจนถึงสิบห้าการเงินจะดีมีข่าวดีจากการติดต่อเจรจาในเรื่องเงินเงินทองทองสิบหกถึงยี่สิบช่วงนั้นการงานเหน็ดเหนื่อยมีการต่อรองเยอะจนลูกค้าแต่ละคนแม่งก็ชอบต่อรองตลอดดูให้ดีก็แล้วกันยี่สิบเอ็ดจนถึงยี่สิบห้าเรื่องเงินเรื่องทองจะดีมีข่าวดีในเรื่องการเงินคุณจะแฮปปี้แล้วก็ปิติในเรื่องของการเงินเอาเป็นว่ามีกระแสเงินสดเข้ามาอยู่ตลอดเงินทองมีให้ใช้ไม่ขาดมือแล้วก็ยี่สิบหกจนถึงสามสิบเอ็ดช่วงนั้น วุ่นวายวุ่นวืออยู่กับเรื่องความรักคนรักเก่าๆคนที่เคยคุยกันคนคนที่เคยกิ๊กกิ๊กกันอยู่ติดต่อกลับมาไม่รู้จะดีหรือเฮงซวยเนี่ยไปดูเอาเถอะนะฮะบางทีก็อาจจะนำมาซึ่งความยุ่งยากใจก็ได้เพราะตอนที่ห่างกันไปก็อาจจะไม่ค่อยดีนักแต่จู่ๆก็คิดถึงนึกถึงกันขึ้นมาก็อยากจะกลับมาคุยอยากจะกลับมาคบหาหรือมีอะไรกันอย่างเนี้ยชาวตุลก็ดูให้รอบคอบกันแล้วกันผมดูแล้วอืมนะต้องใช้สติใช้ความคิดมากๆในการที่จะคบหาใครหรือว่าการที่ใครคนใดคนหนึ่งอยากจะกลับมาคบกันขอให้ดูให้ดีก็แล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีตุลทุกท่านโชคดีนะครับกับดวงชะตาในเดือนพฤษภาคมที่มาให้คุณได้ฟังก่อนใครซินแสหมิงย้ำว่าฟังก่อนใครจริงๆนะครับทั้งใน Bright ที วี Bright Today และทุกๆโซเชียลของซินแสหมิง โชคดี
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล